สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องวิถีคนรากหญ้า วันนี้พาเพื่อนๆเข้ามาที่ฝรั่งกิมจูนะครับผมเป็นฝรั่งกิมจูที่ผมได้ห่อเอาไปไว้ห่อไว้แล้วนะครับผมเมื่อ 2-3 วันที่แล้วห่อผลมันนะครับ แล้วก็ต้นพวกนี้ก็รอที่จะเก็บผลผลิตนะครับ แต่วันนี้ผมจะไม่มาคุยเรื่องการห่อผลฝรั่งหรือว่าเก็บผลผลิตฝรั่งนะครับ ผมจะมาให้เพื่อนๆดูกิ่งที่ มันสูงเกินนะครับผมแล้วเราต้องตัดแต่งกิ่งออกเพราะว่ากิ่งที่มันสูงเกินเนี่ย มันจะยากในการจัดการไม่ว่าจะเป็นห่อผลหรือเก็บผลผลิตนะครับมันสูงเราต้องใช้บันไดหรือใช้อะไรสูงๆมาพาดเนี่ย เพื่อที่จะ จัดการมันได้ดังนั้นเราจะตัดกิ่งพวกนี้ออกนะครับ แต่การที่ดูเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมกิ่งพวกนี้นะครับดูนะครับ จะเป็นกิ่งกระโดงนี่นะครับผมกิ่งกระโดงที่สูงขึ้นไปแบบนี้นะครับ นี่นะครับเป็นกิ่งกระโดงนะครับ นี่อย่างกิ่งนี้ก็เหมือนกันนะครับผมเนี่ย นะครับมันจะเป็นกิ่งที่สูงขึ้นไปในหลายกิ่งมากเลยนะครับ แล้วเราเนี่ย จะไปห่อมันไม่ถึงหรอกเราต้องใช้บันไดพาดและอย่างหนึ่งฝรั่งเนี่ยมันเป็นกิ่งที่เล็กมากนะครับผม แล้วเราใช้บันไดพาดบางทีกิ่งมันก็หักนะครับผมกิ่งแบบนี้นะครับผมเนี่ยต้นนี้ก็เหมือนกัน นะครับ เนี่ยต้นนี้มีกิ่งกระโดงสูงมากเลยนะครับเราต้องตัดกิ่งพวกนี้ออกนะครับผมเพราะว่า มันจะสูงเกินไปนะครับผมเราก็จัดการมันยากแต่ถ้าเราตัดมันทิ้งไปเฉยๆเนี่ย มันจะเป็นการสูญเสีย โดยที่เราไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยผมจะเอากิ่งพวกนี้นะครับผม เอามาใช้ในการตอนกิ่งพันธุ์นะครับผมเพื่อเอากิ่งพันธุ์นั้นไปขายได้นะครับผมเป็นการทำรายได้จาก การขายกิ่งพันธุ์นะครับผมและถ้าเราตัดทิ้งไปเฉยๆเนี่ยมันก็จะสูญเปล่าดังนั้นวันนี้เราจะมาตอนกิ่งฝรั่งนะครับผมก่อนที่เราจะตัดแต่งกิ่งนะครับเพื่อให้ กิ่งทำทรงพุ่มฝรั่งใหม่หลังจากเก็บผลผลิตไปแล้วเดี๋ยวเรามาตอนกิ่งกันครับผม กิ่งแบบนี้นะครับผมที่เราจะตอนนะครับผมมันมี กิ่งเข้าไปข้างบนเนี่ยมันมีอยู่2ง่ามนะครับผมตรงนี้มีอยู่นี่นะครับมีอยู่1กิ่งนี่ก็1กิ่งนะครับผมเราจะตอนตั้งแต่ตรงนี้ไปเลยนะครับผมฉะนั้นกิ่งนี้จะตอนได้3กิ่งนะครับผมนะครับ เพราะว่ากิ่งมันยาวนะครับผมเราจะตอนได้3กิ่งเริ่มต้นเลยนะครับผมก็ควั่นนะครับผมควั่นตรงที่ตาใบนะครับผมควั่น เราใช้ครีมควั่นแบบนี้การตอนกิ่งก็เหมือนกับที่ผมตอนสะเดาตอนมะขามเทศที่เคยทำให้ดูนะครับผมใช้ครีมควั่นกิ่งก่อน นะครับ นี่นะครับ ควั่นกิ่งเลย3กิ่งนะครับ ใช้ครีมควั่นก็จะสะดวกหน่อยครับง่าย นี่นะครับควันเลย ควันเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราใช้มีดนะครับผมใช้มีดใช้ปลายมีดนะครับผม กรีดให้มันเป็นแผลรอยบากนะครับผมกรีดไปสัก ประมาณสัก 2-3 รอยนะครับ กรีดไปเลยนะครับ กิ่งนี้ก็กรีดไปเลย นะครับกรีด นี่ครับกรีดสัก 2-3 รอยกิ่งนี้ก็กรีดนะครับ นะครับ โอเคนะครับผมพอเราคว้านเสร็จนะครับ เราใช้น้ำยาเร่งรากนะครับผมน้ำยาเร่งรากเนี่ยผมตอนสะเดาเนี่ยผมแนะนำไปแล้วนะครับผมว่าเป็นน้ำยาชนิดไหนนะครับเป็นน้ำยาเร่งรากที่ ราคาแพงหน่อยนะครับผมซื้อมาเนี่ยลิตรประมาณลิตรละ1,000 บาทนะครับ นี่ทาเฉพาะ แผลข้างบนนะครับผมทาเฉพาะแผลข้างบน นี่นะครับ หลังจากเราทาแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะ ห่อด้วยตุ้มตอนนะครับ ตุ้มตอนเนี่ยเป็นตุ้มแบบนี้ทำสำเร็จมาแล้วนะครับผมเป็นใยมะพร้าวที่เอามาใส่ถุงตุ้มไว้นะครับผมแล้วก็ผูกหนังยางนะครับผมเราก็ผ่านะครับผม ผ่าแบบนี้นะครับ ผ่าแล้วเราก็แบะออกนะครับผมแบะออก แบะออก นะครับเราใช้ เชือกปอนะครับ ในการผูกนะครับ นี่นะครับผูกไปเลย ผูกแบบนี้นะครับ ปิดแผลให้สนิทแล้วก็ผูก นี่นะครับง่ายๆเองนะครับผมการตอนกิ่งต้นไม้นะครับ นะครับ เราก็ผูกไว้สองเปาะนะครับผมเพราะว่ามันจะได้ปิดไม่ให้ลมเข้าได้สนิทนะครับผมเสร็จแล้วนะครับหนึ่งตุ้มเดี๋ยวไม่ชัดนะครับผมมาดูกันอีกทีหนึ่ง นะครับเนี่ย เป็นตุ้มตอนนะครับผมผ่านะครับผ่าเป็นแผลแบบนี้ นะครับ เสร็จแล้ว เราก็เอาไปห่อ ตุ้มผมมันใหญ่ไปนะครับผมตุ้มนี้ใครจะใช้ตุ้มเล็กกว่านี้ก็ได้นะครับแต่พอดีมันผมห่อเป็นตุ้มตอนฝรั่งที่เตรียมไว้สำหรับห่อกิ่งสะเดานะครับผมมันก็เลยกิ่งตุ้มมันเลยใหญ่แต่พอมาใช้สะเดาเนี่ยเราใช้เล็กกว่านี้ก็ได้ นี่เลยครับ การตอนกิ่งเนี่ยแป๊บเดียวนะครับผมเราใช้เวลาไม่เยอะ นะครับแล้วก็รออย่างกิ่งฝรั่งเนี่ยมันจะออกรากง่ายกว่าสะเดาเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นประมาณ20วันเนี่ยเดี๋ยวรากมีแล้วนะครับผม ฝรั่งเนี่ยขยายพันธุ์ง่ายนะครับผมขยายด้วยการตอนกิ่งเนี่ยขยายพันธุ์ง่าย มันออกรากเร็วแล้วออกรากเยอะด้วยนะครับ นี่นะครับได้แล้ว3กิ่ง นี่ครับเรามาดูกันนะครับผมเนี่ยห่อเสร็จแล้วนะครับผม2ตุ้ม นะครับแล้วก็กิ่งเดียวกันนะครับผมตรงนี้อีกตุ้มหนึ่งนะครับกิ่งมันยาวนะครับผมเราใช้วิธีนี้นะครับผมห่อหลายๆตุ้มมีทุกรากมีรากทุกตุ้มนะครับมีรากทุกตุ้มเราอย่าไป ถ้าเรา ตอนแค่ตุ้มเดียวอย่างนี้นะครับผมถ้าเราตอนแค่ตุ้มอย่างเดียวอย่างนี้ กิ่งพวกนี้ก็จะสูญเสียโดยใช้ประโยชน์นะครับเพราะนั้นเราก็ห่อตุ้มตอนลักษณะอย่างนี้นะครับผมเพราะว่ากิ่งพันธุ์เนี่ยความสูงก็มาประมาณ20เซน30เซนนะครับในการที่จะเอาไปปลูกใหม่นะครับนี่คือการตอนกิ่งฝรั่งนะครับผมเพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่ก่อนตัดแต่งกิ่งเนี่ยนะครับ เราใช้วิธีแบบผมก็ได้นะครับผม คือกิ่งกระโดงที่มันสูงเกินไปเนี่ยเราต้องตัดมันทิ้งพอเราจะตัดมันทิ้งเนี่ย ผมเกิดความเสียดายนะครับผมก็มาตอนกิ่งเอาไปกิ่งพันธุ์นะครับผมเพราะว่าการตอนกิ่งพันธุ์เก็บเอาไว้เนี่ยมันไม่บูดไม่เน่าไม่ตายนะครับผมเพราะนั้นมันเก็บได้เป็นปีนะครับผมถ้าเรามีรากแล้วยังไม่มีคนซื้อเราก็ เอาไปใส่ถุงชำลงถุงเอาไว้นะครับผมแล้วเราก็ขายไปเรื่อยๆนะครับผมไม่ว่าจะใช้การขายออนไลน์หรือขายให้คนในชุมชนนะครับเอาไปปลูกกันเนี่ยก็เป็นการสร้างรายได้นะครับผมเพราะนั้นฝรั่งเนี่ยไม่ใช่เฉพาะว่าเราจะเก็บผลผลิต อย่างที่ผมบอกนะครับผมต้นหนึ่งเนี่ยเป็น100 ลูกนะครับผม ดูจำนวนถุงที่ผมห่อเนี่ยนะครับผมมันเหมาะแก่การที่จะทำรายได้ได้ดีมากใช้พื้นที่น้อยนะครับแต่ให้ผลผลิตเยอะนะครับ มูลค่ามัน ไม่ใช่น้อยๆนะครับผมฝรั่งก็ราคาก็ค่อนข้างปานกลางนะครับผมราคาตั้งแต่20 บาทจนถึง40 บาทต้นหนึ่งเนี่ย ปีหนึ่งเนี่ย มีมูลค่าถึงต้นละ 1,000 บาทนะครับผมสำหรับฝรั่งกิมจูนะครับอย่างที่ผมเคยทำไปให้เพื่อนๆดูในหลายๆคลิปนะครับผมว่าผลผลิตของฝรั่งเนี่ยมันมีมูลค่ามากเท่าไหร่มันมีปลูกยากไหม นะครับมันไม่มีโรคและแมลงคอยรบกวนนะครับผมโรค สิ่งที่รบกวนของมันที่เป็นปัญหาสำหรับคนปลูกฝรั่งก็คือ แมลงวันทองนะครับผมแมลงวันทองซึ่งเราต้องห่อผลแบบนี้นะครับผมใช้ถุงห่อ ผลไม้เนี่ยมาห่อเพื่อป้องกันแมลงวันทองนะครับผมแมลงวันทองก็จะได้ไม่มาไข่ที่ลูกนะครับผมมาเจาะลูกแล้วไข่แล้วก็จะทำให้ผลมันเน่านะครับผมเพราะว่าพอไข่แล้วเนี่ยหนอนของแมลงวันทองเนี่ยก็จะเจริญพันธุ์กลายเป็นหนอนพอกลายเป็นหนอนเนี่ยเขาก็จะเจาะกินผลฝรั่งก็ทำให้ผลฝรั่งเนี่ยมันเน่านะครับเพราะฉะนั้น หากใครยังไม่รู้จะปลูกอะไรในสวนผสมผสานที่กำลังเริ่มทำหรือทำไปแล้ว ผลไม้อย่างอื่นหรือต้นไม้อย่างอื่นมันไม่ได้ผลตามที่เราตั้งใจเอาไว้แล้วก็ลองเปลี่ยนมาปลูกฝรั่งดูครับผมรับรองว่า มีรายได้ที่ดีพอสมควรนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอามาพูดเรื่องฝรั่งนะครับผมก่อนที่จะตัดแต่งกิ่งนะครับก็เราก็ใช้วิธี เอากิ่งที่เราไม่ต้องการเอามาตอนกิ่งเพื่อทำกิ่งพันธุ์ขายนะครับผมสวัสดีครับ